เขาฉกรรจ์คนแน่นเอี๊ยด ผู้จัดยิ้มเป้ยๆ ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง อัปเดตคิวงานการแสดงรายงานการแสดงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเล่นอยู่เขาฉกรรจ์นะจังหวัดสระแก้วคนแน่นเอี๊ยดเลย ผู้จัดยิ้มเป้ยๆค่ะพี่น้อง โต๊ะเต็มตั้งแต่หัวค่ำค่ะพี่น้อง บริเวณกว้างมากบรรยากาศดีมาก วิวหลักล้าน งานหลักร้อยหมายถึงค่าเข้าชม 140 บาท แต่ว่าคนล้นสนามค่ะพี่น้องตามภาพเลย เขาฉกรรจ์แน่นเอียด ผู้จัดยิ้มเป้ยเป้ยดีใจนำผู้จัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะม่วนม่วนเมื่อคืนขนาด 2 ชั่วโมง เต็มเอียด 2 ชั่วโมงนะคะ คนขยับตลอดเวลา น่ารักมาก FC แฟนคลับเขาฉกรรจ์นะคะพี่น้อง Happy Ending โชคดีมีความสุขไปแล้วสำหรับเขาฉกรรจ์เมื่อคืนนี้ผ่านฉลุยนะคะ ศิลปิน 6 คนเอาเวทีอยู่ค่ะพี่น้องสนุกม่วนจอยตลอดคืน ตอนนี้นะคะพี่น้องเช้านี้เดินทางต่อค่ะพี่น้อง เดินทางต่อกันยาวๆ จากสระแก้วไปยังอุดรธานีค่ะพี่น้อง คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะ วันนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะป๊าดทันบ่น้อบาดนี้อ้าวจวดจวดค่ะพี่น้อง ที่ไหนคะที่ สปราณีแฟร์สปราณีแฟร์ 8 ธันวาคม 2568 บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงพบกับโตเกียวมิวสิกนะคะ งานที่สปราณีแฟร์นะคะพี่น้องคะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้องเมื่อคืนม่วนหลายสนุกม่วนจอยนะคะพี่น้องแอดสิไปเบิ่งบรรยากาศที่สนุกม่วนจอยที่เขาฉกรรจ์สระแก้วเมื่อคืนนี้นิดหนึ่งแล้วกลับมาคุยกันค่ะพี่น้องคะ
กับพี่น้องสระแก้วทุกท่าน เชิญพบกับโตเกียวมิวสิค จะพาน้องขึ้นเอลองได้ตกลงคลาสสิก แล้วก็แกงยังไม่ ที่จะพาน้องสาวบินแบนแบนแบนเราบินแบนแบนแบนไปกับมอเตอร์ไซค์ที่จะพาน้องสาวสัก120 130เอาให้น้องนั้นพอใจรถเทไม่ไรจะไม่ยอมไม่ใครแซงที่เอาไว้สีแดงขอให้น้องนั้นเข้าใจจะพาน้องสาวแวนแบนแบนเราบินแบนแบนแบน มาร่วมปลูกรักกับเราสองคน มีมองนอนหัวใจเด้ เมื่อใดขอลืมดูแล ขอสิ่งแน่เด้อ ขอเสียงวัยรุ่นสาวแก้วหน่อยแล้ว นี่แหละเขากันมาวัยรุ่นเขากันได้วัยรุ่นตัว วัยรุ่นเขามาควรนะตัว เสียงวัยรุ่นหน้าเวทีแล้วกันครับผมในช่วงนี้ สาวใส่เย็นสาวใส่เย็นอยู่ไหนเออ โอ้ยมันยกมือแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว ไป
เป็นอารมณ์แฟนเราไปมีไปเรามีผัวเราไปโอ้ยเอาไหมคนรอสบายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าที่คนหลังสู้ตัวอากาศผาเธอฟ้าเธอประชาอ่อนซ้อนเธอประเทศไปยังตาอ่อนเธอจะได้สิพอต้องบอกก่อนเพียจะได้สิพอต้องบอกก่อนเดี๋ยวนี้แล้วบารมีแฟนเราไปมีบารมีแฟนเราไปมีบารมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาได้อยู่บอละนะเอามา เป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟยกพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราไปถึงบางกอก พี่ละไปละคนละพันละภาษาไปประกอบกับพี่ไปประจำเดินไปน้ำละพี่บอละ ไปน้ำพี่บอกระดองสีว่าได้สมองพี่สิว่าไปเที่ยวไปน้องคนเดียวพาจะใจกระด้าง ไอ้มันแน่น้องเอ้ยมันละดาผู้นอนในปีนา แล้วนะผู้นอนในปีนาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ จริงแท้
เดินทันทีในประทนเต็มที่ได้จำปีได้คืนต้องมีเมาไปดื่มน้ำกันทุกวันเมาบอกให้กันเดินทางสาวพันเราจะมาสายเดือนที่ไม่มีดอกที่ไปไทยสายที่จะมายาว ทางที่จะทนเรื่องที่เอาวันทูที่บ้าน
โตเกียวมิวสิค สอยสอยละพี่น้องฟังสอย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 อะแบบไหนอะแบบไหนแบบที่จะใจผู้เฒ่าหาว่าค่อยเฒ่าจังใส่จังสี่ค่อยเฒ่าค่อยเฒ่ามองใดค่อยเฒ่ามองใดบอกค่อยหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ถึงแก่ก็มีดีกรีถึงแก่ก็มีดีกรีต้องให้ได้มีสติค่อยบอนได้ ตีบ่ได้ตีค่อยบอนได้ ตีบ่ได้ตีค่อยบอนได้ ที่ไหนจะเป็นบาให้มา ที่เกิดจะเป็นบาให้
เพจค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับทีมงานก็กำลังทยอยมาขึ้นรถนะครับเราเดินทางต่ออุดรธานีนะครับบ้านผือนะครับพี่น้อง นี่ทีมงานเรากำลังจะเดินข้ามทางมานะครับ เราเดินทางต่ออุดรนะครับพี่น้อง ยังข้ามเหลืออยู่ฝั่งนึงครับ
ทำอะไรกัน
เขารอข้ามทางครับ เราเดินทางต่ออุดรนะครับเพจค่ายนะครับ อันนี้เพจ
อุดรราชธานี
อำเภออย่าง
อำเภอบ้านผือ
กินอะไรอ่ะ
ขึ้นเลย
แล้วเราเดินไปอุดรนะครับอุดรนะครับอุดร ตอนนี้ทีมงานเตรียมรัวแล้วก็นอนยาวฮอตอุดรเลยนะครับเพจค่ายนะครับเพจค่ายนะ
ไปแล้วนะ
ไปไหน
อุดรธานีบ้านน้องอาร์มน้องน้ำเองนะคะ
น้องอาร์มน้องน้ำ เราจะไปบ้านพี่อาร์มใช่ไหมโอ๊ยบ้านพี่น้ำใช่ไหม
บ้านน้องน้ำ
บ้านน้องน้ำอยู่กุมภาวะค่ะอยู่ไกลกันอยู่
ถ้า
จากกุมภาวะไป
เขาพูดถึงว่าจังหวัดอุดร
100 กว่าโลอยู่ค่ะ
นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศอัปเดต
อุดรธานี บ้านผือค่ะ
ได้เลย มาอัปเดตหลังเลิกงานให้ดูนะครับ
และนั่นก็คือบรรยากาศของงานที่เขาฉกรรจ์เมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องค่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย น้องนางหางเครื่องศิลปินทุกท่านเดินทางต่อยาวๆ ไปที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่ ส.ปราณีแฟร์ ใช้เวลาในการเดินทาง 10 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง น่าสงสาร ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะพี่น้อง ศิลปินทุกคนพักผ่อนในรถ แล้วก็งานวันนี้เริ่มต้นที่บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง ที่ ส.ปราณีแฟร์ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้อง ไปให้กำลังแรงใจโตเกียวมิวสิคกันเยอะๆ นะคะ แอดก็เลยนำมาอัปเดตถึงคิวงานการแสดงและรายงานการแสดงประจำวันที่ 8 นี้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง แอดขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ